สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ พระวิหารปุพพารามปราสาทของมิคละมารดา เขตนครสาวัตถีนะ สมัยนั้นในเวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่ทรงพักผ่อนแล้วประทับนั่ง ที่ภายนอกซุ้มประตูครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ก็สมัยนั้นชฎิล7คนนิครน7คนอเจลกะ7คน ปริพาชกอีก7คนมีขนลักแร้เล็บและขนยาวถือเครื่องบริขารต่างๆเดินผ่านไปในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค ทันใดนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เสด็จลุกจากอาสนะทรงกระทำพระภูษา เฉวียงพระอังสาข้างหนึ่ง ทรงจดพระชานุมณฑลเบื้องขวา ก็คงจะคุกเข่าขวานะณพื้นแผ่นดินทรงประนมอัญชลีไปทางชฎิล7คนนิครน7คนอเจลกะ7คน เอกสาดก7นะนิครน7คน ปริพาชก7คนเหล่านั้นแล้วทรงประกาศพระนาม3ครั้งว่าท่านเจ้าข้าข้าพเจ้าคือพระราชาปเสนทิโกศล ท่านเจ้าข้าข้าพเจ้าคือพระราชาปเสนทิโกศล ลำดับนั้นเมื่อชฎิล7คนนิครน7คนอเจลกะ7คน นะ เอกสาดก นิครน7คนปริพาชก7คน เหล่านั้นเดินผ่านไปได้ไม่นาน พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาค ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนักบวชเหล่านั้นคงเป็นพระอรหันต์หรือท่านอรหัตมรรคเหล่าใดเหล่าหนึ่งในโลกพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตรพระองค์เป็นคฤหัสถ์บริโภคกาม ครอบครองเรือน บรรทมเบียดพระโอรสและพระชายาทาจุรนจันทร์อันมาแต่แคว้นกาสี ทรงมาลาของหอมและเครื่องลูบไล้ยินดีเงินและทองยากที่จะรู้เรื่องนี้ว่า คนพวกนี้เป็นอรหันต์หรือคนพวกนี้บรรลุอรหัตมรรค พระศาสดาบอกว่าดูก่อนมหาบพิตรศีลพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกัน นะ เราจะรู้ว่าใครศีลดีไม่ดีเนี่ย เราอยู่ร่วมกับเขาหรือยัง นะ อย่างนี้ ศีลนั้นพึงรู้ได้ด้วยกาลนานมิใช่ด้วยการเล็กน้อยผู้สนใจ จึงจะรู้ได้ ผู้ไม่สนใจก็ไม่รู้ผู้มีปัญญาจึงจะรู้ได้ผู้มีปัญญาทรามก็ไม่รู้ ดูก่อนมหาบพิตรความสะอาดพึงรู้ได้ด้วยการงานก็ความสะอาดนั้นจะพึงรู้ได้ด้วยการกาลนาน มิใช่ด้วยการเล็กน้อยผู้สนใจจึงรู้ได้ผู้ไม่สนใจก็ไม่รู้ผู้มีปัญญาจึงรู้ได้ผู้มีปัญญาทรามก็ไม่รู้ การจะดูคนสะอาดสะอาดนะ รู้ได้ด้วยการงานนะและก็ต้องดูโดยกาลนาน ขณะภายใต้กาลนานเนี่ยนะ ก็ต้องคนที่สนใจจึงจะรู้ภายใต้คนที่สนใจก็ต้องเป็นผู้มีปัญญาจึงจะรู้อีกนะไม่ง่ายเหมือนกัน ดูก่อนมหาบพิตรกำลังใจพึงรู้ได้ในคราวมีอันตรายก็กำลังใจนั้นพึงรู้ได้ด้วยการกาลนานมิใช่ด้วยการเล็กน้อย ผู้สนใจจึงรู้ได้ผู้ไม่สนใจก็ไม่รู้ผู้มีปัญญาจึงรู้ได้ผู้มีปัญญาทรามก็ไม่รู้ ดูก่อนมหาบพิตรปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนา นะ ปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนาเวลาเราสนทนากับใครเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าผู้นี้มีปัญญาหรือไม่อย่างไร แต่อีกมุมหนึ่งก็คือ พระองค์ก็ตรัสว่า สัพบุรุษย่อมเห็นสัพบุรุษนะ สัพบุรุษเนี่ยเห็นอสัพบุรุษสัพบุรุษเห็น สัพบุรุษด้วยกัน แต่นั้นถ้าเป็นสัพบุรุษเนี่ยจะเห็นทั้งอสัพบุรุษและสัพบุรุษ แต่ถ้าเป็นอสัพบุรุษเนี่ย จะมองไม่เห็นทั้งสัพบุรุษและอสัพบุรุษนะ ก็เป็นเรื่องแปลกนะถ้าอสัพบุรุษเนี่ยมองสัพบุรุษไม่ออก คนไม่ดีมองคนดีไม่ออก นะส่วนคนดีเนี่ยมองคนดีออกมองคนไม่ดีก็มองออก อย่างเวลาเราฝึก ความเพียรในจิตเนี่ยเราฝึกเช่นเราจะไม่พูดโกหกเราจะไม่พูด ยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อถ้าเราตั้งปณิธานในใจไว้อย่างนี้แล้วเราก็ฝึกตัวเราเอง เราจะเห็นแง่มุมต่างๆนะในจิตในใจของเรา แล้วเราก็จะรู้จักหักห้าม นะ รู้จักการพูดที่ หลีกเลี้ยวลดหย่อนแต่ดำรงไว้ซึ่งการรักษาซึ่ง ศีลนั้นไม่ให้ขาด ทีนี้เวลาเราไปคุยกับใครเนี่ย แล้วใครเนี่ย ใช้ลักษณะการพูดแบบเราเราจะรู้เลยคนนี้ผ่านการฝึกหรือคนนี้ไม่ผ่านการฝึก เพราะมันจะมามุมเดียวกันนะ การที่เราฝึกอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกัน นะเราจะรู้ว่าคนนี้แยบคาย นะคนนี้ไม่ค่อยแยบคาย อย่างนี้ พระองค์บอกดูก่อนมหาบพิตรปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนาก็ปัญญานั้นจะพึงรู้ได้โดยกาลนาน ไม่ใช่ด้วยการเล็กน้อยผู้สนใจจึงจะรู้ได้ผู้ไม่สนใจก็ไม่รู้ผู้มีปัญญาจึงจะรู้ได้ผู้มีปัญญาทรามก็ไม่รู้ พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเรื่องไม่เคยมีมาแล้ว เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยติงพระเจ้าปเสนทิโกศล บอก เพราะพระเจ้าปเสนทิโกศลไปบอกพวกปริพาชกเดรัจฉีนะว่าเป็นอรหันต์บอกคงจะเป็นอรหันต์มั้งเนี่ยนะ เป็นแน่เลยพระเจ้าก็บอกโอ้พระองค์ นะยังทรงนอนเบียดบุตรใช้สอยกระแจจันจากเมืองกาสีผ้าจากเมืองกาสีเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นพระอรหันต์ เรามีคุณธรรมอะไรเราฝึกฝนตนเองขนาดไหนถึงจะไปพยากรณ์ว่าใครเป็น อรหันต์หรือไม่เป็น นะ เหมือนนางพรามณีอยู่คนที่เขาชื่นชมพระพุทธเจ้าเนี่ย อีกคนเขาบอกถามนางพรามณีว่าแล้วพระเจ้าเก่งยังไงเขาบอกเขาจะมีปัญญาอะไรไปประเมินความเก่งของพระพุทธเจ้านะ หรือเหมือนกับเราที่เราจะสรรเสริญพระพุทธเจ้าเนี่ย เราจะสรรเสริญพระองค์อย่างไร ในเมื่อเราไม่รู้ว่าพระองค์เก่งอะไรบ้างนะถ้าเราไม่มีองค์ความรู้นะ ดังนั้นแม้แต่การสรรเสริญเนี่ยก็ ในระดับของพระพุทธเจ้าหรือคนที่มีความสามารถเหนือเราเนี่ย เราก็ไม่อาจทำได้เหมือนกัน นะ ดูตัวอย่างพระสารีบุตร ท่านสรรเสริญพระพุทธเจ้าเนี่ยเสร็จแล้วยังไม่กล้ารับรองคำพูดตัวเองเลยกลับต้องถามพระเจ้าอีกทีว่าที่ข้าพระองค์สรรเสริญมาเนี่ยถูกต้องไหม นะ ควรถูกตำหนิไหม นะ ยังต้องถามเพื่อให้พระเจ้ารับรองนะถ้าพระเจ้า รับรองก็ คำนั้นก็เสมือนหนึ่ง นะเป็นคำพระศาสดาก็ใช้ได้ซึ่งครั้งนั้นที่พระสารีบุตรถาม พระเจ้าก็ทรงรับรอง แล้วก็ให้กล่าวธรรมปริยายนี้ใน หมู่อุบาสกอุบาสิกาในหมู่ภิกขุภิกขุณีให้มาก คนที่ไม่ศรัทธาในพระเจ้าเนี่ยก็ยังมีอยู่เขาจะได้กลับมามีศรัทธาในตถาคต นะ นั้นศรัทธาสัมปทาก็จะเกิดขึ้นเพราะพระสารีบุตรครั้งนั้นเนี่ย บรรยายองคุณของพระเจ้าเนี่ยได้อย่างละเอียดละออมาก พระเจ้าปเสนทิโกศลบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเรื่องไม่เคยมีมาแล้ว เท่าที่พระผู้มีพระภาคตรัส ว่าดูก่อนมหาบพิตรพระองค์เป็นคฤหัสถ์บริโภคกามยากที่จะรู้เรื่องนี้ ผู้มีปัญญาจึงจะรู้ได้ผู้มีปัญญาทรามก็ไม่รู้ดังนี้เป็นอันตรัสดีแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนักบวชเหล่านั้นเป็นคนของหม่อมฉันเป็นจารบุรุษ เป็นคนสืบข่าวลับ นะ ปรากฏว่าเป็น คนของพระเจ้าปเสนทิโกศลเอง แล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทำเป็นแบบว่าโอ้ไหว้คนเหล่านั้นนะ แล้วก็ชื่นชมคนเหล่านั้นว่าเป็นอรหันต์นะเนี่ย นะพระเจ้าก็เลยเบรก ไปนิดหนึ่งนะ ก็เลยกลับชื่นชมพระเจ้าว่า เป๊ะเลยนะ ทั้งที่ พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยรู้หมดแล้วล่ะ นักบวชเหล่านั้นเป็นคนของหม่อมฉันเป็นจารบุรุษเป็นคนสืบข่าวลับเที่ยวสอดแนมไปยังชนบทแล้วพากันมา ในภายหลังข้าพระองค์ จึงจะรู้เรื่องราว ของคนเหล่านั้นสืบได้ก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้คนเหล่านั้นชำระล้างละอองธุลีนั้นแล้วอาบดี ประเทืองผิวดีโกนผมและหนวดนุ่งห่มผ้าขาว เอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยเบญจกามคุณบำเรอข้าพระองค์อยู่ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบความนี้แล้วจึงได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ในเวลานั้นว่า คนผู้เกิดมาดี ไม่ควรไว้วางใจเพราะผิวพรรณและรูปร่าง ไม่ควรไว้วางใจเพราะการเห็นกันชั่วครู่เดียว เพราะว่านักบวชผู้ไม่สำรวมทั้งหลายย่อมเที่ยวไปในโลกนี้ ด้วยเครื่องบริขารของเหล่านักบวชผู้สำรวมดีแล้ว ประดุจกุณฑลดิน และมาสกโลหะหุ้มด้วยทองคำปลอม ไว้ คนทั้งหลายไม่บริสุทธิ์ในภายใน งามแต่ภายนอกแวดล้อมด้วยบริวารท่องเที่ยวอยู่ในโลก อันนี้ก็จะ ตรัสบอกเตือนให้พวกเรามีความระมัดระวัง แล้วลักษณะอย่างนี้พระองค์ก็ได้ตรัสไว้ในอีกที่หนึ่งที่เรื่องของมหาโจร นะ ชั้นเลิศ5จำพวก นี่ก็เป็นพวกหนึ่งที่ชอบมีบริวารแวดล้อมแล้วก็ไปเพื่อให้คนมีศรัทธา อีกพระสูตรหนึ่งที่ขยายความเรื่องของกำลังใจ นะ พระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลายฐานะสี่ประการนี้พึงรู้ได้ ด้วยฐานะสี่ประการเป็นไฉน ภิกขุทั้งหลายศีลพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกันและศีลนั้นพึงรู้ได้โดยกาลนานมิใช่โดยเล็กน้อย มนสิการอยู่จึงรู้ได้ไม่มนสิการอยู่หารู้ไม่คนมีปัญญาจึงรู้คนมีปัญญาทรามหารู้ไม่ ความสะอาดพึงรู้ได้ด้วยถ้อยคำและความสะอาดนั้นพึงรู้ได้โดยกาลนานมิใช่เล็กน้อย มนสิการอยู่จึง จะรู้ไม่มนสิการหารู้ไม่คนมีปัญญาจึงจะรู้คนมีปัญญาทรามหารู้ไม่ กำลังใจพึงรู้ได้ในอันตรายและกำลังใจนั้นแลพึงรู้ได้โดยกาลนานมิใช่เล็กน้อย มนสิการจึงรู้ได้ไม่มนสิการหารู้ไม่คนมีปัญญาจึงจะรู้คนมีปัญญาทรามหารู้ไม่ ปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนาและปัญญานั้นพึงรู้ได้โดยกาลนานมิใช่เล็กน้อย มนสิการจึงจะรู้ได้ไม่มนสิการหารู้ไม่ คนมีปัญญาจึงจะรู้คนมีปัญญาทรามหารู้ไม่ ภิกขุทั้งหลายก็คำที่เรากล่าวว่าศีลพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกัน คนมีปัญญาทรามหารู้ไม่ดังนี้เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไรบุคคลในโลกนี้เมื่ออยู่ร่วมกับบุคคลย่อมรู้อย่างนี้ว่าท่านผู้นี้มักทำศีลให้ขาดมักทำให้ทะลุมักทำให้ด่างมักทำให้พร้อย ตลอดกาลนานแลไม่กระทำติดต่อไปไม่ประพฤติติดต่อในศีลทั้งหลาย ท่านผู้นี้เป็นคนทุศีลหาเป็นคนมีศีลไม่อันหนึ่งบุคคลในโลกนี้ เมื่ออยู่ร่วมกับบุคคลย่อมรู้อย่างนี้ว่าท่านผู้นี้มีปกติไม่ทำศีลให้ขาดไม่ทำให้ทะลุไม่ทำให้ด่างไม่ทำให้พร้อยตลอดกาลนาน มีปกติทำติดต่อไปประพฤติติดต่อในศีลทั้งหลายท่านผู้นี้เป็นผู้มีศีลหาใช่เป็นผู้ทุศีลภิกขุทั้งหลาย คำที่เรากล่าวว่าศีลพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกันคนมีปัญญาทรามหารู้ไม่ดังนี้ เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ภิกขุทั้งหลายก็คำที่เรากล่าวว่าความสะอาดพึงรู้ได้ด้วยถ้อยคำคนมีปัญญาทรามหารู้ไม่ดังนี้ เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร บุคคลในโลกนี้สนทนากับบุคคลย่อมรู้อย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้พูดกันตัวต่อตัวเป็นอย่างหนึ่ง พูดกันสองต่อสองเป็นอย่างหนึ่งพูดกันสามคนเป็นอย่างหนึ่ง พูดกันมากคนเป็นอีกอย่างหนึ่ง ท่านผู้นี้พูดคำหลังผิดแผกไปจากคำก่อน ท่านผู้นี้มีถ้อยคำไม่บริสุทธิ์ท่านผู้นี้หามีถ้อยคำบริสุทธิ์ไม่ อันหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อสนทนาอยู่กับบุคคลย่อมรู้อย่างนี้ว่าท่านผู้นี้พูดกันตัวต่อตัวเป็นอย่างไรพูดกันสองคนสามคนมากคนก็อย่างนั้น ท่านผู้นี้ พูดคำหลังไม่ผิดแผกจากคำก่อนมีถ้อยคำบริสุทธิ์ ท่านผู้นี้หามีถ้อยคำไม่บริสุทธิ์ไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายคำที่เรากล่าวว่าความสะอาดพึงรู้ได้ด้วยถ้อยคำ คนมีปัญญาทรามหารู้ไม่ดังนี้เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้นะ อันนี้เราก็จะเห็นว่า ข่าวต่างๆในสังคมบางทีเราจะเห็นว่า เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรักษาคำสัตย์หรือวาจาสัตย์หรือศีลห้ากันในข้อของมุสานะ ก็จะมีการพูดที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพลิกไปพลิกมาอยู่เรื่อยๆนะ แล้วก็เวลาพูดเจรจาคุยกันก็แบบหนึ่งพอไปพูดอีก กับมหาชนก็อีกแบบหนึ่งนะ อันนี้คือลักษณะของความ สะอาดหรือไม่สะอาดทางวาจา ภิกขุทั้งหลายก็คำที่เรากล่าวว่ากำลังใจพึงรู้ได้ในอันตรายคนมีปัญญาทรามหารู้ไม่ดังนี้ เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร บุคคลบางคนในโลกนี้กระทบความเสื่อมญาติกระทบความเสื่อม แห่งโภคะหรือกระทบความเสื่อมเพราะโรค ย่อมไม่พิจารณาอย่างนี้ว่า โลกสันนิวาสนี้เป็นอย่างนั้นเองการได้อัตภาพเป็นอย่างนั้น ในโลกสันนิวาสตามที่เป็นแล้ว ในการได้อัตภาพตามที่เป็นแล้วโลกธรรม8คือ ลาภ1เสื่อมลาภ1ยศ1ความเสื่อมยศ1นินทา1สรรเสริญ1สุข1ทุกข์1ย่อมหมุนเวียนไปตามโลกและโลกย่อมหมุนเวียน ไปตามโลกธรรม8ดังนี้ บุคคลนั้นกระทบความเสื่อมญาติกระทบความเสื่อมโภคะหรือกระทบความเสื่อมเพราะโรคย่อมเศร้าโศกลำบากใจร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญถึงความหลงไหล ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้กระทบความเสื่อมญาติกระทบความเสื่อมโภคทรัพย์หรือกระทบความเสื่อม เพราะโรค ย่อมพิจารณาอย่างนี้ว่าโลกสันนิวาสนี้เป็นอย่างนั้นเองการได้อัตภาพเป็นอย่างนั้น ในโลกสันนิวาสตามที่เป็นแล้วการได้อัตภาพตามที่เป็นแล้วโลกธรรม8คือลาภ1เสื่อมลาภ1ยศ1เสื่อมยศ1นินทา1สรรเสริญ1สุข1ทุกข์1หมุนเวียนไปตามโลกและโลกย่อมหมุนเวียนตามโลกธรรม8ดังนี้ บุคคลนี้นะ กระทบความเสื่อมญาติกระทบความเสื่อมโภคทรัพย์หรือกระทบความเสื่อมเพราะโรคย่อมไม่เศร้าโศกไม่ลำบากใจไม่ร่ำไร ไม่ทุบอกคร่ำครวญ ไม่ถึงความหลงไหล ภิกขุทั้งหลายคำที่เรากล่าวว่ากำลังใจพึงรู้ได้ในอันตราย คนมีปัญญาทรามหารู้ไม่ดังนี้ เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ดังนั้นเวลา โลกธรรม8มากระทบเราเนี่ยนะเราก็จะ รู้ว่า กำลังของเราเป็นอย่างไรนะดังนั้นทุกคนก็ พยายามกลับมาตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ นะเสาเขื่อนเสาหลักกลับมาที่ตรงนี้ ตั้งจิตไว้ในกายให้มากนะแก้ได้ทุกเรื่อง พระศาสดาก็ทรงใช้แค่นี้ นะ พระองค์บอกตัวพระองค์เองเนี่ย ได้รับการกระทบทาง เอกลาภปัจจัยเสียงสรรเสริญนะอย่างพระองค์บอกว่า ตัวของสรรเสริญเนี่ย นะ เอกลาภปัจจัยต่างๆนะคำสรรเสริญนะคำเยินยอต่างๆเนี่ยเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า แต่ตัวพระองค์เองก็ได้รับสิ่งเหล่านี้และพระองค์ทำอย่างไร นะ ดังนั้นเมื่อพระองค์เนี่ยกระทบกับโลกธรรม8ในมุมที่ดีขนาดเนี้ยเลิศประเสริฐขนาดเนี้ย วิธีการของพระองค์คือพระองค์บอกว่า พระองค์เคยตั้งจิตไว้อย่างไรพระองค์ก็กลับไปตั้งจิตไว้อย่างนั้นเห็นไหมง่ายๆแค่นี้เอง ดังนั้นโดยปกติของพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติหรืออานาปานสติ นะอย่างในพรรษาการนี้ก็ตั้ง ในอานาปานสติตลอด3เดือนนะ ดังนั้นเมื่อมีผัสสะที่น่ายินดีน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมากระทบพระองค์เนี่ยนะสรรเสริญยศต่างๆ ที่เข้ามา เมื่อพระองค์รับรู้แล้วผัสสะกระทบแล้วพระองค์ก็กลับมาตั้งจิตไว้ในกายเหมือนเดิมแค่นี้ นะแต่ถ้าปุถุชนเนี่ยก็จะเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกและจะฟุ้งปรุงไป นะกับอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นนี่คือความแตกต่าง เท่ากับพระองค์เนี่ยสามารถทิ้งได้เร็วดุจกระพริบตาเลยคือกลับมาปุ๊บเลยรับรู้รับทราบแล้วก็ทิ้งวาง ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสตินะ ภิกขุทั้งหลายก็คำที่เรากล่าวว่าปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนาคนมีปัญญาทรามหารู้ไม่ดังนี้ เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไรบุคคลบางคนในโลกนี้สนทนากับบุคคลย่อมรู้อย่างนี้ว่า ความลึกซึ้งของท่านผู้นี้เพียงไรอภินิหารของท่านผู้นี้เพียงไร และการถามปัญหาของท่านผู้นี้เพียงไร ท่านผู้นี้ปัญญาทรามท่านผู้นี้ไม่มีปัญญาข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะท่านผู้นี้ไม่อ้างบทความอันลึกซึ้งอันสงบ อันปราณีตที่สามัญชนคาดไม่ถึงละเอียดอันบัณฑิตพึงรู้ได้ อันหนึ่งท่านผู้นี้กล่าวธรรมอันใดท่านผู้นี้ ไม่สามารถจะบอกแสดงบัญญัติ แต่งตั้งเปิดเผยจำแนกกระทำให้ตื้นซึ่งเนื้อความแห่งธรรมนั้นได้โดยย่อหรือโดยพิสดาร ท่านผู้นี้มีปัญญาทราม ท่านผู้นี้ไม่มีปัญญาภิกขุทั้งหลาย บุรุษผู้มีจักขุยืนอยู่ที่ห้วงน้ำ พึงเห็นปลาเล็กๆผุดอยู่เขาพึงทราบได้ว่ากิริยาผุดของปลาตัวนี้เป็นอย่างไร ทำให้เกิดคลื่นเพียงไหน และมีความเร็วเพียงไร ปลาตัวเล็กนี้ ปลานี้ตัวเล็กไม่ใช่ปลาตัวใหญ่ดังนี้ฉันใด บุคคลเมื่อสนทนากับบุคคลก็ฉันนั้นเหมือนกันย่อมรู้อย่างนี้ว่า ความลึกซึ้งของท่านผู้นี้เพียงไร นะ ท่านผู้นี้มีปัญญาสามท่านผู้นี้ไม่มีปัญญาดังนี้ นะส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้สนทนากับบุคคลอยู่ ย่อมรู้อย่างนี้ว่าความลึกซึ้งของท่านผู้นี้เพียงไร อภินิหารของท่านผู้นี้เพียงไรการถามปัญหาของท่านผู้นี้เพียงไร ท่านผู้นี้มีปัญญาท่านผู้นี้ ไม่ใช่ปัญญาสามนะ ข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะท่านผู้นี้ย่อมอ้างบทความลึกซึ้ง สงบปราณีตสามัญชนคาดไม่ถึงละเอียด อันบัณฑิตพึงรู้ได้ และท่านผู้นี้ย่อมกล่าวธรรมใดท่านผู้นี้ เป็นผู้สามารถเพื่อจะบอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผย จำแนกกระทำให้ตื้น ซึ่งเนื้อความแห่งธรรมนั้น ทั้งโดยย่อหรือโดยละเอียดได้ ท่านผู้นี้เป็นผู้มีปัญญา ท่านผู้นี้หาใช่เป็นผู้มีปัญญาสามไม่ ภิกขุทั้งหลายบุรุษ ผู้มีจักขุยืนอยู่ที่ฝั่งห้วงน้ำพึงเห็นปลาตัวใหญ่กำลังผุด เขาพึงรู้อย่างนี้ว่ากิริยาผุดของปลาตัวนี้เป็นอย่างไร อย่างเราเห็น ปลามันผุดขึ้นจากน้ำเนี่ยปุ้มเนี่ยเรารู้เลยนี่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ มันทำให้เกิดคลื่นได้ใหญ่หรือคลื่นน้อยและความเร็วมันขนาดไหนมันปุ๊บปุ๊บมันไปละหรือมันปุ๊บแล้วค่อยๆไป นะ เห็นพระเจ้าสังเกตเอาธรรมชาติมาเป็นอุปมาเห็นนะ อันบัณฑิตพึงรู้ได้และท่านผู้นี้ย่อมกล่าวธรรมใดท่านผู้นี้เป็นผู้สามารถเพื่อจะบอก เพื่อแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผย จำแนกกระทำให้ตื้น ซึ่งเนื้อความแห่งธรรมนั้นทั้งโดยย่อหรือโดยพิสดาร ท่านผู้นี้เป็นผู้มีปัญญาท่านผู้นี้หาใช่เป็นผู้มีปัญญาสามไม่ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุรุษผู้มีจักขุยืนอยู่ที่ฝั่งห้วงน้ำพึงเห็นปลาตัวใหญ่กำลังผุด เขาพึงรู้อย่างนี้ว่ากิริยาผุดของปลาตัวนี้เป็นอย่างไร ทำให้เกิดคลื่นได้เพียงไหนมีความเร็วเพียงใด ปลาตัวนี้ใหญ่หาใช่ปลาตัวเล็กไม่ดังนี้ฉันใด บุคคลสนทนากับบุคคลก็ฉะนั้นเหมือนกัน ย่อมรู้อย่างนี้ว่า ความลึกซึ้งของท่านผู้นี้เป็นอย่างไร ท่านผู้นี้มีปัญญา หาใช่เป็นผู้มีปัญญาทรามไม่ ภิกขุทั้งหลายฐานะสี่ประการนี้แหลอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยฐานะสี่ประการ อะไรหนอเป็นยอดแห่งกามทั้งหลาย คนทั้งห้าเนี่ยเอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยการบำเรอด้วยเบญจกามคุณ นะ เป็นระดับพระราชาทั้งห้าคนเลยนะ ซึ่งก็แสดงว่ากามคุณห้าเนี่ยเพียบพร้อมเลย ก็ถกเถียงกันว่าอะไรคือยอดของกามคุณ บางคนก็บอกว่ารูปทั้งหลายเป็นยอดของกามทั้งหลายบางคนก็บอกเสียงทั้งหลายเป็นยอดแห่งกามทั้งหลาย บางคนก็บอกกลิ่นทั้งหลายเป็นยอดของกามรสทั้งหลายเป็นยอดของกามบางท่านก็บอกโผฏฐัพพะนะหรือสัมผัสเนี่ยเป็นยอดของกาม เขาก็เลยมาถามพระเจ้าว่าอะไรเป็นยอดของกาม กามเนี่ยคือความกำหนัดไปตามอำนาจความติตึกใช่ไหมเรารู้นิยามแล้ว และกามคุณห้าก็คือ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจรักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยความใกล้เป็นที่นั่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่อันนี้คือกามคุณนะ ห้า และอะไรคือยอดสุด พระศาสดาบอกว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตร นี่คือคำตอบที่ตอบกับพระราชาเลยนะต้องเอาผู้ที่โอ้เอิบอิ่มเพียบพร้อมนะ ที่สุดละพระราชานี่ นะ ดูก่อนมหาบพิตร ยอดสุดแห่งความพอใจนั่นแหละ อาตมาภาพกล่าวว่าเป็นยอดในเบญจกามคุณ ไม่ได้ระบุว่าตรงไหนเลยแต่ระบุความพอใจ นะ ยอดสุดแห่งความพอใจนั่นแหละ นะ ทีนี้ท่านลงรายละเอียดนิดหนึ่ง ลองดูว่าพระองค์ตรัสว่าอย่างไร ดูก่อนมหาบพิตร รูปเหล่าใดเป็นที่พอใจของคนบางคน รูปเหล่านั้นไม่เป็นที่พอใจของคนบางคน เขาดีใจมีความดำริบริบูรณ์ด้วยรูปเหล่าใด รูปอื่นจากรูปเหล่านั้น จะยิ่งกว่าหรือปราณีตกว่าเขาก็ไม่ปรารถนา นะมีเหตุผลนะก็มีเหตุผลนะ รูปเหล่านั้น เป็นอย่างยิ่งสำหรับเขา รูปเหล่านั้น เป็นยอดเยี่ยมสำหรับเขา นี่กรณีของรูป จากนั้นพระองค์ก็ตรัสเรื่องเสียงเสียงเหล่าใดนะเป็นที่พอใจของคนบางคนเสียงเหล่านั้นไม่เป็นที่พอใจของคนบางคน นะเขาดีใจเขามีความดำริบริบูรณ์ด้วยเสียงเหล่าใด เสียงอื่นจากเสียงเหล่านั้นจะยิ่งกว่าหรือปราณีตกว่าเขาก็ไม่ปรารถนานะ ผมก็จะไล่ไปซะเสียงทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งโผฏฐัพพะ ดังนั้น ยอดสุดแห่งกามก็คือ ยอดสุดแห่งความพอใจนั่นแหละ พระองค์กล่าวว่าเป็นยอดในเบญจกามคุณ